คฤหาสน์หลังใหม่เพื่อนคณินก่อนเป็นดาราที่แท้เป็นลูกชายของเศรษฐี รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดีและขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการข่าวบันเทิงค่ะ คลิปนี้เราอยู่ด้วยกันในวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 เอ๊ยยังไงชมพู่อารยาโพสต์ข้อความแท็กถึงเธอคนนี้ลั่นเดี๋ยวแถลง เกิดอะไรขึ้นแม่ชมเตรียมแถลง คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมายาวนานสำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยา ตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยค่ะ ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ความปังของแม่ก็ยังเป็นที่หนึ่งของวงการบันเทิง เคลื่อนไหวโพสต์ภาพอะไรก็มีคนแห่กดไลค์เป็นแสน และโพสต์ข้อความอะไรก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษเสมอค่ะ และในวันนี้วันที่ 5 มกราคม 2568 แม่ชมพู่ได้โพสต์ในอินสตาแกรมระบุข้อความแท็กหาหวานเจี๊ยบ ระบุข้อความค่ะว่า พักนะคะ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวแถลงเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตต่างฮือฮาอย่างมาก ข้อความนี้แม่จะหมายถึงอะไรรอฟังจากปากของแม่ชมนะคะ